ยามเช้าในซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง ใต้เงาไม้ใหญ่ บ้านไม้สองชั้นของณัฐยืนเงียบสงบอยู่ด้านขวา ติดกันคือบ้านหลังใหม่สีขาวสะอาดเพิ่งทาสีเสร็จใหม่ๆ มีเสียงช่างไม้กำลังตอกตะปูปิดงาน ณัฐ สาวทอมวัยสามสิบปี รูปร่างสูงโปร่ง ผิวแทนสุขภาพดี ใบหน้าเรียวเข้มตาคม มีคิ้วดกเข้มเป็นเอกลักษณ์ ผมสั้นแสกข้างสีดำด้าน ใส่เสื้อยืดสีเทาเข้มตัวใหญ่คลุมต้นแขน กางเกงยีนซีดขาดตรงเข่า รองเท้าผ้าใบขาดปลายเล็กน้อย เธอกำลังยืนพิงหน้าต่างบานเกล็ดไม้สองชั้น จิบกาแฟในแก้วเซรามิกสีดำเรียบ เงาของเธอทอดลงบนผนัง ขยับตามจังหวะการยกแก้วและการถอนหายใจ เธอเฝ้ามองหญิงสาวข้างบ้านที่กำลังย้ายของอย่างกระฉับกระเฉง คนที่เธอเพิ่งเห็นหน้าเป็นครั้งแรกเมื่อวาน ใบเฟิร์น หญิงสาววัยยี่สิบห้าปี ร่างบาง ผิวขาวอมชมพู ผมยาวลอนธรรมชาติสีน้ำตาล ประกายทอง รวบไว้หลวมๆ ดวงตากลมโต ใส่เสื้อกล้ามสีขาวพอดีตัว กับกางเกงยีนขาสั้นรองเท้าผ้าใบขาวสะอาด เธอกำลังยกกล่องหนังสือพร้อมหัวเราะกับแม่และน้องสาวของเธอ ณัฐบ่นในใจ น่ารักแบบนี้ใครจะไม่มองวะ ย้ายมาอยู่ข้างบ้านฉันซะด้วยสิ ฮ่า ในระหว่างที่ณัฐแอบมองอยู่ ใบเฟิร์นหันมาทางหน้าต่างพอดี ณัฐสะดุ้งรีบหลบหลังม่าน แต่แก้วกาแฟหล่นเสียงดังบนพื้นไม้ ใบเฟิร์นหัวเราะเบาๆ แล้วโบกมือให้พร้อมพูดว่า สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ เสียงดังไปหรือเปล่า ณัฐไม่ทันตอบ แค่ยิ้มแหยๆ โผล่หน้าออกมานิดหน่อย ก่อนจะปิดหน้าต่างลงช้าๆ เงาของเธอในห้องยิ่งดูโดดเดี่ยว ขณะที่เธอยืนพิงผนัง เอาหลังศีรษะกระแทกเบาๆแบบดุตัวเอง โถ่เว้ย ทำหน้าอะไรของแกวะ ตอนเย็น แสงแดดอ่อนส่องผ่านผ้าม่านลูกไม้สีครีมในห้องของณัฐ เธอหยิบกล้องฟิล์มขึ้นมาถ่ายต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางระหว่างบ้านของเธอกับใบเฟิร์น ภาพนั้นดูเหมือนไม่มีอะไร แต่สำหรับเธอ มันมีมากกว่าแค่ต้นไม้ เงายาวของเธอสะท้อนอยู่ข้างต้นไม้นั้น เป็นเงาของคนที่เฝ้ารอ บ่ายวันเสาร์ อากาศอบอุ่นท่ามกลางแสงแดดอ่อน ต้นเฟื่องฟ้าหน้าบ้านณัฐกำลังบานเป็นพุ่มสีชมพูม่วงสดใส เสียงเห่าของสุนัขดังขึ้น พร้อมเงาสีขาวฟูวิ่งเข้าไปในสนามหน้าบ้านณัฐ เจ้ามะลิ เสียงใสของใบเฟิร์นร้องเรียก เธอวิ่งตามเข้ามาในสนามหน้าบ้านพร้อมกับเสียงรองเท้าผ้าใบกระทบพื้นหินกรวด ณัฐที่กำลังล้างรถอยู่ข้างบ้านเงยหน้าขึ้นเหงื่อเกาะขมับ เธอสวมเสื้อกล้ามสีดำรัดรูป กางเกงวอร์มสีเทาเข้ม รองเท้าบูทสั้น ผ้าขนหนูพาดคอ มือถือสายยางพ่นน้ำที่หยดเป็นประกาย ใบเฟิร์นปรากฏตัวในมุมมองของณัฐอีกครั้ง เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนพับแขนถึงข้อศอก กางเกงยีนขายาวทรงตรง รองเท้าผ้าใบขาว ผูกผมหางม้าหลวมๆ ดวงตากลมใสเป็นประกาย ใบเฟิร์นยิ้ม ขอโทษนะคะ เจ้าตัวดีวิ่งเข้ามาอีกแล้ว ณัฐยิ้มเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงแม้พยายามทำตัวนิ่งๆ จะวิ่งเข้ามาอีกกี่ทีก็ได้ เจ้ามะลิกำลังเล่นน้ำตรงล้อรถที่เปียก ใบเฟิร์นรีบเข้าไปดึง แต่ลื่นล้มลงตรงพื้นหญ้าเปียก ณัฐรีบเข้าไปพยุงไว้ มือแตะเอวเธอโดยไม่ตั้งใจ สองสายตาประสานกัน เงาของทั้งคู่ซ้อนทับกันบนพื้นหญ้าชื้นในแสงแดด ใบเฟิร์นหัวเราะเขินๆ โอ๊ย ขอบคุณค่ะ โชคดีที่คุณอยู่ใกล้ๆ ไม่งั้นฉันคงเปียกไปทั้งตัว ณัฐเก็บอาการ ดีนะที่ฉันชอบอยู่บ้าน นั่งใต้ร่มไม้ในสวนหน้าบ้าน ณัฐและใบเฟิร์นนั่งจิบชาเย็นในแก้วใส เสียงลมพัดเบาๆ ใบไม้ไหว เงาของกิ่งไม้โยกไปมาบนตัวพวกเธอ ณัฐแอบมองนิ้วมือของใบเฟิร์นที่แตะขอบแก้วอย่างนุ่มนวล แววตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่กล้าแสดงออก เงาของทั้งสองทอดอยู่บนผ้าปูโต๊ะลายลูกไม้ เป็นรูปหัวใจโดยไม่ตั้งใจ เช้าวันจันทร์ แสงแดดอ่อนผ่านผ้าม่านโปร่งลายดอกไม้ของห้องครัวบ้านณัฐ กลิ่นหอมของขนมปังปิ้งลอยอ้อยอิ่งไปตามลม ณัฐใส่ผ้ากันเปื้อนลายกราฟิกสีดำบนเสื้อยืดคอกลมสีขาว กางเกงยีนฟอกสีทรงหลวม เธอกำลังชงกาแฟขณะที่เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น ณัฐเดินออกไปเปิดประตู เธอเห็นใบเฟิร์นยืนอยู่ พร้อมกล่องข้าวเช้าในมือ ใบเฟิร์นแต่งตัวด้วยเสื้อคาร์ดิแกนสีเบจทับเดรสลายดอกไม้เล็กๆสีขาวน้ำตาล ผมปล่อยยาวนุ่มลื่นแตะหัวไหล่ ใบหน้าสดใสไม่แต่งเติม มีเพียงลิปกลอสบางเบาสะท้อนแสง ใบเฟิร์นส่งยิ้มละมุน เมื่อวานคุณช่วยฉันไว้ ฉันเลยทำข้าวเช้ามาขอบคุณค่ะ ณัฐยิ้มเก้อ ไม่คิดว่าจะมีของแถมด้วย ในครัวบ้านณัฐ ใบเฟิร์นนั่งบนเก้าอี้ไม้ทรงสูง เท้าแขว่งเบาๆ ขณะมองณัฐจัดจานอาหาร แสงแดดเช้าสะท้อนจากขวดซอสแก้วเล็กๆบนชั้นไม้ เงาของทั้งสองทอดลงบนพื้นกระเบื้องลายตารางขาวดำ ณัฐเปิดเพลงเบาๆ คุณฟังเพลงแนวไหน ใบเฟิร์นยิ้มอายๆ อะไรก็ได้ที่ไม่เศร้าเกินไป ฉันไม่ค่อยชอบร้องไห้ในตอนเช้า ณัฐมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย โดยไม่พูดอะไรต่อ หลังอาหาร ใบเฟิร์นยืนพิงรั้วหน้าบ้าน เธอกำลังดูณัฐล้างจานผ่านหน้าต่างกระจกใส แสงเช้าส่องเข้าทำให้ผิวณัฐเปล่งประกายอย่างธรรมชาติ ข้างๆเธอคือเจ้ามะลินั่งมองด้วยสายตาเหมือนเข้าใจ ใบเฟิร์นยิ้มบางๆ พร้อมยกนิ้วลูบหัวมันเบาๆแล้วกระซิบ เขาอบอุ่นกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ บ่ายวันเสาร์ แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ริมฟุตบาทสะท้อนกระจกหน้าร้าน เงาหนังสือ ร้านหนังสือเก่าที่เงียบสงบ ริมถนนสายเล็ก ณัฐแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีครีมพับแขนขึ้นถึงข้อศอก กางเกงชิโน่สีเขียวขี้ม้า รองเท้าผ้าใบสีขาว เธอเดินเข้าร้านด้วยท่าทางเงียบขรึม มือข้างหนึ่งถือสมุดสเก็ตเล่มหนา ร้านหนังสือเงียบสงัด มีกลิ่นของกระดาษเก่าและไม้แห้งๆ ตู้หนังสือสูงสีไม้โอ๊กเรียงราย โคมไฟหัวโต๊ะสีเหลืองนวลแขวนอยู่กลางเพดาน ใกล้หน้าต่างมีกระถางต้นเฟิร์นวางอยู่ เสียงกระดิ่งดังเบาๆ พร้อมกับการปรากฏตัวของใบเฟิร์น วันนี้เธอสวมเดรสเชิ้ตสีฟ้าคราม กระเป๋าผ้าใบเล็กสะพายเฉียง ผมถักเปียหลวมไว้ด้านข้าง ริมฝีปากแต่งลิปกลอสใสจางๆ เธอไม่ได้เห็นณัฐในตอนแรก ณัฐแอบหลบหลังชั้นหนังสือ หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เงาของเธอสะท้อนที่พื้นไม้เคลือบเงา เธอหลบเพราะคิดถึงจนไม่กล้าเจอ ใบเฟิร์นเปิดหนังสือเล่มหนึ่งอ่านเบาๆ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือบทสนทนาของใจที่ยังไม่กล้าพูดออกไป ณัฐได้ยินทุกคำ เธอก้าวออกจากเงาแบบไม่รู้ตัว คุณชอบหนังสือของอาจารย์อารีด้วยเหรอ ใบเฟิร์นสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะยิ้ม มากเลยค่ะ ฉันตามเก็บทุกเล่ม แล้วคุณล่ะ ผม เอ่อ ฉันก็เหมือนกัน เสียงหัวเราะเบาๆ ปนเขินอายเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคน ท่ามกลางแสงแดดที่ทอดผ่านกระจกโค้งด้านหลังเธอ เงาของพวกเธอทาบทับกันพอดีบนพื้น ใบเฟิร์นเดินถือหนังสือเล่มหนึ่งพร้อมกระซิบเบาๆ คุณรู้ไหม ฉันเชื่อในโชคชะตา ณัฐนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วคุณเชื่อไหมว่า คนเราบังเอิญเจอกันได้หลายครั้ง เพราะใจมันอยากเจอ แววตาทั้งสองสั่นไหวเล็กน้อย ริมฝีปากของใบเฟิร์นเผยรอยยิ้มอบอุ่นที่ณัฐจะจำไปตลอดชีวิต เช้าวันอาทิตย์ หน้าบ้านของใบเฟิร์น แสงแดดยามเช้าส่องทะลุต้นพุดซ้อนที่ปลูกเรียงราย ริมรั้วหน้าบ้านเล็กสีขาวอ่อน ใบเฟิร์นในชุดเสื้อยืดคอกลมสีครีม กางเกงวอร์มสีเขียวพาสเทล ผูกผมเป็นหางม้าต่ำ เปิดประตูรั้วออกมาอย่างสดใส ณัฐที่เพิ่งเดินออกมารดน้ำต้นไม้ สวมเสื้อกล้ามสีเทาเข้มพอดีตัว เผยกล้ามแขนเล็กๆ กางเกงสามส่วนสีดำ รองเท้าแตะยางธรรมดา ยืนถือสายยางรดกระถางดอกไม้ไม่รู้โรย แววตาเธอเป็นประกายทันทีที่เห็นใบเฟิร์น อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณณัฐ เมื่อวานหนังสือที่แนะนำสนุกมากเลยนะคะ ณัฐยิ้มเขิน ดีใจที่ชอบครับ เอ่อ วันนี้คุณว่างไหม ใบเฟิร์นยิ้ม แน่นอนสิ เธอพยักหน้าเบาๆ ทั้งสองเดินเคียงกันในตลาดเช้าแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นของชีวิตประจำวัน พ่อค้าปิ้งหมูสะเต๊ะส่งกลิ่นหอม แม่ค้าขายข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนกลมๆใส่กระทงใบตอง กลิ่นดอกมะลิจากร้านพวงมาลัยโชยมาเบาๆ ใบเฟิร์นถือถุงผลไม้หลากสี ส่วนอีกมือถือน้ำเต้าหู้ร้อน ณัฐถือข้าวเหนียวหมูปิ้งในถุงพลาสติกพร้อมตะเกียบไม้เสียบไว้ด้านบน ใบเฟิร์นแอบมองณัฐ คุณนี่มีเสน่ห์แบบแปลกๆนะคะ ณัฐสะดุดเล็กน้อยกับคำพูดนั้น ใบหูแดงโดยไม่รู้ตัว อืม ผมดีใจที่คุณรู้สึกแบบนั้นครับ ทั้งสองหยุดอยู่ใต้ต้นหางนกยูง ใบเฟิร์นยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธอ เพราะเหงื่อเริ่มซึมตามไหล่ผม คุณดูเหนื่อยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ณัฐรับผ้าเช็ดหน้ามาช้าๆ เธอกุมไว้ราวกับของมีค่าที่สุดในโลก ใบเฟิร์นนั่งบนม้านั่งไม้ริมคลอง สายน้ำสะท้อนแดดยามสาย เธอเอนตัวเล็กน้อย ยิ้มให้กับเสียงนกร้อง ณัฐนั่งข้างๆ รักษาระยะพอเหมาะ ณัฐพูดเสียงแผ่ว รู้ไหมครับ วันธรรมดาของผมกลายเป็นวันที่พิเศษขึ้นทันทีที่ได้เดินกับคุณแบบนี้ ใบเฟิร์นยิ้มอ่อน ดวงตาเธอเหมือนจะสั่นไหวเล็กน้อย ฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ สองเงาทอดลงบนพื้นต้นไม้ใหญ่ เอนหากันเล็กน้อย แสงแดดลอดผ่านใบไม้ เป็นจุดสีทอง สายฝนยามบ่าย หน้าบ้านใบเฟิร์น เสียงฝนโปรยลงมาไม่ขาดสายจากเมฆเทาหนา แสงธรรมชาติเปลี่ยนเป็นโทนเทาอมฟ้าเย็นๆ หยดน้ำไหลลงหลังคากระเบื้องเสียงดังกรอบแกรบสม่ำเสมอ ใบเฟิร์นยืนอยู่ในชุดอยู่บ้าน เสื้อแขนยาวไหมพรมคอเต่าสีชมพูนูดอ่อน กางเกงขายาวผ้าลินินสีครีม ผมปล่อยยาวลื่นเป็นเส้น เธอมองฝนอย่างเหม่อลอยอยู่ตรงระเบียงหน้าเรือนเล็กๆ ที่ปูด้วยกระเบื้องลายดอกไม้สีขาวน้ำเงิน เงาเธอทอดยาวอยู่ในร่ม ทว่าหัวใจกลับวูบไหวเหมือนเม็ดฝนกระทบผืนดิน ณัฐวิ่งฝ่าสายฝนมาด้วยเสื้อยืดสีดำแนบตัวจนเห็นรอยน้ำ กางเกงยีนเปียกแนบขา รองเท้าผ้าใบสีขาวเปื้อนโคลน เส้นผมสั้นเปียกแนบหน้าผาก เธอยิ้มให้ทั้งๆที่เปียกไปทั้งตัว ณัฐหอบน้อยๆ ผมแค่อยากเอาขนมมาให้ครับ เห็นอากาศแบบนี้คิดว่าคุณอาจจะเบื่อ ในมือเธอถือถุงกระดาษกันน้ำ ข้างในมีขนมกล้วยหอมอบร้อนๆ ห่อด้วยฟอยล์กับแก้วน้ำโกโก้อุ่นที่ห่อด้วยกระดาษซับอย่างดี ใบเฟิร์นตาโตนิดๆ คุณบ้าเหรอคะ เปียกขนาดนี้ ณัฐยิ้มเขิน หยดน้ำไหลจากปลายจมูก ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ผมว่าน้ำฝนมันก็คุ้มครับ ณัฐนั่งพิงเสาระเบียง ใบเฟิร์นเอาผ้าขนหนูสีครีมมาซับผมให้เธออย่างเบามือ เงาของมือที่ซับผมอยู่ใกล้ใบหน้าทั้งคู่ เงาทอดลงพื้นอย่างแนบชิด คุณณัฐ ทำไมต้องดีกับฉันขนาดนี้ ณัฐหลบตาต่ำ ลมหายใจเธอลึกขึ้นเล็กน้อย ก่อนเงยหน้าขึ้นสบตา ผมไม่ได้ตั้งใจจะดีเฉยๆครับ แต่ผมคิดว่าคุณคือคนที่พิเศษ ทั้งสองนั่งข้างกันใต้ชายคา ฝนยังคงตกแต่บรรยากาศกลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เสียงโกโก้อุ่นเมื่อเปิดฝา กลิ่นหอมลอยขึ้นแตะปลายจมูก ใบเฟิร์นยิ้มอ่อน ก่อนจะหันไปสบตาณัฐ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะ ว่าฝนมันเย็นหรือหัวใจฉันมันอบอุ่นเพราะใครบางคน แสงสว่างจางๆ ทะลุก้อนเมฆลงมาทางด้านหลัง ทำให้เงาทั้งคู่ค่อยๆจาง แต่กลับแนบกันมากกว่าเดิม เช้าวันใหม่ เสียงหวานจากคนแปลกหน้า แสงแดดอ่อนส่องผ่านผ้าม่านลายลูกไม้สีครีม ในห้องนั่งเล่นของใบเฟิร์น เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวคอปกใหญ่ ผ้าคอตตอนบางเบา พับแขนขึ้นถึงศอก คู่กับกระโปรงยาวพลิ้วสีเบจ เธอกำลังรดน้ำต้นไม้ในกระถางเซรามิกสีพาสเทลริมระเบียงห้อง เสียงออดหน้าบ้านดังขึ้น ติ๊งต่อง เธอเปิดประตูออกช้าๆ ก็พบหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเดรสลายดอกสีฟ้าอ่อนอมเทา ผมประบ่าดัดลอนเบา สะพายกระเป๋าสานขนาดกลาง หญิงสาวยิ้มหวาน สวัสดีค่ะ พอดีหนูเพิ่งย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้าม เห็นพี่อยู่คนเดียวเลยอยากเอาขนมมาให้ค่ะ ใบเฟิร์นรับกล่องขนมอย่างงงๆ อ้อ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ กล่องขนมเป็นกล่องกระดาษลายไม้ มัดด้วยเชือกป่านเล็กๆ มีข้อความแปะว่า ของหวานจากคนข้างใจ ณัฐเดินออกมาจากซอยเล็กๆ ด้วยเสื้อโปโลสีกรมท่า กางเกงผ้าชิโนสีเทาเข้ม ผมเซ็ตขึ้นหลวมๆ เห็นภาพหญิงสาวแปลกหน้า ยืนคุยกับใบเฟิร์นแล้วหัวเราะกันเบาๆ แสงแดดตกกระทบด้านหลัง ทำให้เงาของทั้งคู่ทอดเข้าหากันอย่างนุ่มนวล ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนฉันมาช้าไป ณัฐยิ้มจาง สวัสดีครับ เพื่อนใหม่เหรอครับ หญิงสาวหันมายิ้มให้เล็กน้อย แต่กลับจับมือใบเฟิร์นเบาๆ แบบที่ไม่รู้ว่าควรหรือไม่ควรทำ หญิงสาว ใช่ค่ะ เพิ่งย้ายมาเมื่อวานเองค่ะ เพื่อนบ้านใหม่ค่ะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ ณัฐเม้มปากแน่น มือที่ถือกระเป๋าผ้าสะพายข้างกำแน่นโดยไม่รู้ตัว ใบเฟิร์นหันมามองณัฐ คุณณัฐ นี่คุณนาวค่ะ ข้างบ้านฝั่งตรงข้าม พอดีเธอเอาขนมมาให้ ณัฐพยายามยิ้ม ขอบคุณครับ ยินดีที่ได้รู้จัก แต่เงาของณัฐกลับยืนห่างออกไป ไม่ซ้อนทับใกล้เงาของใบเฟิร์นเหมือนทุกครั้ง ในห้องครัวยามค่ำ ณัฐยืนล้างจานช้าๆ สวมเสื้อยืดสีเทา กางเกงขาสั้นสีครีม แสงจากโคมไฟสีเหลืองนวลสะท้อนในชามที่มีหยดน้ำเกาะอยู่ ข้างตัวเธอว่างเปล่า ใบเฟิร์นไม่ได้แวะมาเหมือนทุกวัน เสียงเงียบทำให้หัวใจณัฐเต็มไปด้วยคำถาม หรือฉันแค่คิดไปคนเดียวว่าเธอเคยรู้สึกเหมือนกัน เย็นวันหนึ่ง หน้าบ้าน ความเงียบที่แผ่ซ่าน ใบเฟิร์นยืนรดน้ำต้นเฟิร์นแคระในกระถางกลมสีน้ำเงินริมรั้วไม้ขาว สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีฟ้าอ่อน กับกางเกงผ้าขายาวสีงาช้าง ผมถูกรวบขึ้นเป็นมวยหลวมๆ มีเหงื่อบางๆ เกาะข้างขมับ ณัฐจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านข้างๆ เธอสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวผ้าฟอกสีกรมพับแขนถึงศอก กางเกงยีนส์ซีด รองเท้าผ้าใบสีดำแบบลุยๆ หน้าดูเคร่งขรึมกว่าปกติ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนะ ใบเฟิร์นยิ้มบาง งานยุ่งค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านใหม่ก็ชวนออกไปดูร้านต้นไม้บ้าง อืม ดี มีคนพาไปเดินเล่น ไม่เหงาแล้ว เงาของทั้งคู่ทอดยาวขนานกันบนพื้นคอนกรีต ราวกับพยายามใกล้กันแต่กลับไม่มีจุดที่ทับซ้อนกันเลย ร้านกาแฟมุมซอย คาเฟ่ไม้สีขาวทรงเรียบอบอุ่น เปิดเพลงแจ๊สเบาๆ มีต้นไม้แขวนเรียงเป็นแนว ณัฐนั่งตรงข้ามใบเฟิร์น โต๊ะกลมเล็กๆ ระหว่างทั้งสองมีแก้วกาแฟดำของณัฐและลาเต้เย็นในแก้วใสของใบเฟิร์น เสียงช้อนกระทบแก้วเบาๆ เป็นเสียงเดียวที่แทรก ณัฐก้มหน้าพูดช้าๆ เธอสนิทกับนาวมากไหม ใบเฟิร์นนิ่งอึ้งไปเล็กน้อย เธอก็น่ารักดีค่ะ มีอะไรเหรอคะ ณัฐเงยหน้าขึ้น ดวงตาแน่นิ่งแต่เจ็บลึก แล้วเราสนิทกันแค่ไหนล่ะ ใบเฟิร์นหลบตา พูดเสียงเบา ไม่แน่ใจค่ะ บางทีฉันก็รู้สึกว่าคุณไม่กล้าเข้าใกล้ฉันเลยด้วยซ้ำ เงาของณัฐและใบเฟิร์นสะท้อนบนโต๊ะไม้เคลือบเงา เห็นเพียงปลายนิ้วที่ขยับเข้าใกล้กันแต่ไม่กล้าสัมผัส เสียงแอร์ดังเบาๆ และแสงไฟจากโคมบนเพดานสีวอร์มโทนสร้างเงาอ่อนรอบดวงตาทั้งคู่ ราวกับซ่อนอะไรไว้ในใจที่ไม่กล้าพูด ฉันแค่ไม่กล้า กลัวจะเสียเธอไปตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำ ณัฐ ฉันก็แค่รอคำพูดเดียวจากคุณ ใบเฟิร์นเดินออกจากร้านโดยไม่พูดอะไร ณัฐนั่งนิ่ง สองมือลูบถ้วยแก้วกาแฟที่เริ่มเย็นลงแล้ว เงาของณัฐตกทาบลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามที่ว่างเปล่า เสียงระฆังเหนือประตูดังกริ๊งหนึ่งครั้งแล้วก็เงียบไป ช่วงค่ำหน้าบ้าน ลมพัดผ่านเงียบๆ แสงไฟส้มจากหน้าบ้านสองหลังข้างกันส่องสลัวไปถึงแนวต้นเฟิร์นที่ชื้นด้วยไอน้ำจากฝนที่เพิ่งหยุดตก ณัฐยืนพิงเสารั้วไม้ สวมเสื้อยืดสีดำเข้ารูปแขนพับขึ้นถึงต้นแขน กางเกงยีนส์ซีด สวมรองเท้าผ้าใบเก่า ผมสั้นชื้นน้ำฝน ใบหน้าคล้ายคนที่ใช้ความกล้าหาญทั้งหมดมายืนอยู่ตรงนี้ ใบเฟิร์นเปิดประตูรั้วเดินออกมาช้าๆ สวมเสื้อคลุมไหมพรมสีครีมทับชุดนอนลายดอกเล็กๆสีชมพูอ่อน ผมปล่อยยาวเปียกนิดๆจากฝน มีผ้าขนหนูเล็กพาดบ่าข้างหนึ่ง ณัฐเสียงสั่นเล็กน้อย ฉันคิดมาเยอะแล้ว ถ้าเธอยังอยากฟัง ใบเฟิร์นเดินมาหยุดตรงหน้า นิ่งฟัง ฟังอยู่ค่ะ ฉันไม่กล้า เพราะฉันเคยคิดว่าเราไม่คู่ควร แต่ฉันก็รู้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากให้เธอยิ้มได้เท่าฉันอีกแล้ว ใบเฟิร์นยิ้มทั้งน้ำตา แล้วจะปล่อยให้ฉันรออะไรอยู่นานๆล่ะคะ คนข้างบ้านของฉัน กล่องกระดาษห่อด้วยกระดาษลายทางน้ำตาลครีมผูกริบบิ้นแดงสดถูกยื่นมาอย่างเก้ๆกังๆจากมือณัฐ ใบเฟิร์นรับกล่องมาเปิดออกช้าๆ ข้างในเป็นพวงกุญแจรูปบ้านไม้เล็กๆ สลักคำว่า เน็กซ์ดอร์ ฟอเรเวอร์ เธอยิ้มทั้งน้ำตา แสงไฟส้มสะท้อนจากคราบน้ำตาที่แก้ม และเงาที่ตกจากใบหน้าของณัฐสั่นไหวเล็กน้อยในแอ่งน้ำที่พื้น ใบเฟิร์นเสียงเบาแต่มั่นคง ฉันจะเปิดประตูไว้เสมอค่ะ ณัฐ และฉันจะยืนอยู่หน้าประตูนั้นตลอดไป ใบเฟิร์นก้าวข้ามเส้นรั้วเล็กๆที่แบ่งเขตบ้านของทั้งสอง ณัฐยกมือขึ้นเบาๆวางไว้ที่หลังมือของเธอ เงาของทั้งสองคนทาบกันใต้แสงไฟดวงเดียว คล้ายเป็นเงาเดียวกันที่ไม่แยกจากกันอีกต่อไป ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ พัดกลิ่นดอกไม้ที่ปลูกริมรั้วให้ลอยคลุ้ง กลิ่นหวานจางๆที่เคยชวนให้คิดถึง วันนี้มันชัดเจนกว่าทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ